สวัสดีค่ะ ชาลอนโรสมาสเตอร์ ศุจีภรณ์แว่นแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อไม้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่งาน Success Academy ค่ะ ในช่วงของหัวข้อ Auto Sales Master ค่ะ ไม่ทราบวันนี้มีเพื่อนใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาฟังงาน Success Academy เป็นครั้งแรกไหมคะยังไงนะขอหัวใจรัวๆนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะได้ทราบนะคะว่าวันนี้เรามีผู้ที่โชคดีนะคะมาเจอธุรกิจดีๆแบบนี้กี่ท่านนะคะ โอเคค่ะนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอแนะนำตัวให้เพื่อนใหม่ได้รู้จักกันนิดนึงนะคะ ไม้เป็นคนอำเภอลองจังหวัดแพร่ค่ะ เขาว่ากันว่านะคะ สถาบันความงามค่ะ ถ้าไปเปิดในภาคเหนือนะมีโอกาสเจ๊งได้ทันทีนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะคนภาคเหนือหน้าตาดีไม่ทราบมีใครเห็นด้วยไหมคะ กดหนึ่งนิดนึงค่ะสำหรับใครที่เห็นด้วยนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ทั่วประเทศไทยมีคนหน้าตาดีเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามีนะคะสมาชิก Atomy ทั่วประเทศค่ะ ทุกคนนะคะแค่ใช้สกินแคร์ของ Atomy ก็สามารถที่จะย้อนวัยได้ 5-10 ปี ไม่ทราบมีใครเห็นด้วยไหมคะ ใครเห็นด้วยขอหัวใจด้วยค่ะนะคะนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะที่ไม้รู้สึกว่า ไม้อยู่ในธุรกิจ Atomy ได้นานกว่าบริษัทที่ผ่านมานะคะก็คือเราประทับใจในส่วนของสินค้า และถ้าวันนี้ค่ะ เราประทับใจสินค้าแล้วเราได้เงินคืนด้วยอย่างนี้ดีไหมคะ ใครว่าดีนะคะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ เรามีรายได้นะคะ กลับคืนมาจากการที่เราหน้าตาดีขึ้นค่ะ มีรายได้กลับคืนมาเดือนหนึ่งสัก6หลักดีไหมคะ นั่นก็คือรายได้แบบออโต้ค่ะ ก่อนที่ไม้จะรู้จักกับธุรกิจ Atomy ค่ะ ก็มีโอกาสได้ทำธุรกิจเครือข่ายมาประมาณ6ปีนะคะ เพราะเราต้องการคำว่า passive income ค่ะ รายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แม้เรานอนหลับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราไม่ประสบความสำเร็จตามที่เราได้ตั้งใจไว้อะค่ะ พอมาเจอธุรกิจ Atomy นะคะ ความเชื่อในครั้งแรกก็ อยากได้รายได้หลักล้าน ความเชื่อ พูดจริงๆแล้วสำหรับตัวเองนะคะ คิดว่าได้สัก6หลักค่ะ เดือนละ 100,000 บาทต่อเดือน ถ้าสำหรับไม้คิดว่าเพียงพอ เพราะอดีตที่ผ่านมาเรายังไม่เคยเห็นใครที่มีรายได้1ล้านบาทต่อเดือนแบบเสถียรในธุรกิจเครือข่ายอื่นนะคะ ฉะนั้นพอวันที่ไม้มานั่งฟังค่ะ หัวข้อ Auto Sales Master ว่าถ้าเรามีรายได้ 60,000 บาทแบบเสถียรนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าเราจะผ่านละนะคะ ช่วงที่ ยากลำบากที่จะทำให้เราเติบโตในลำดับต่อไปได้ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะตัวเราน่าจะทำได้นะคะ กับรายได้นะคะ Auto Sales Master 60,000 ถึง 120,000 บาท ก็ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ จนได้เป็น Auto Sales Master นะคะแล้วก็ได้เข็มสวยๆนะคะไว้ปักหน้าอกนะคะของเราค่ะ ก่อนนะคะที่เราจะทราบนะคะว่า Auto Sales Master นะคะมีคุณสมบัติยังไง เรามาดูคุณสมบัติของการเป็น Sales Master ก่อนค่ะ ว่าถ้าเราจะเป็น Sales Master เราต้องมีคุณสมบัติยังไง มี 2 ข้อเองค่ะ ข้อที่1นะคะเราแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะคะซื้อสินค้าในรหัสของเราเองค่ะ ประมาณ 700,000 PV นะคะเราก็จะมีเข้าคุณสมบัติที่1นะคะซึ่งถ้าตีเป็นตัวเงินนะคะเป็นยอดสะสมนะอาจจะ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะคะตลอดเวลาที่เราใช้สินค้า นะคะ 700,000 PV ก็ประมาณสัก 40,000 50,000 บาทนะคะไม่ได้เยอะนะคะก็เราใช้นะคะสะสมได้ค่ะ และข้อที่ 2 ค่ะนะเมื่อเรานะประทับใจสินค้าแล้ว เราก็ไปบอกต่อเพื่อนๆเรานะเอาสินค้าที่เราใช้เนี่ยแหละค่ะนะคะไปแนะนำเพื่อนบอกต่อเพื่อน เกิดผู้บริโภคภายใต้สายงานเราค่ะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ก็จะเรียกว่าเข้าคุณสมบัตินะและถ้าภายใน 15 วันค่ะ นะคะไม่ว่าจะเป็นวันที่1ถึง15 หรือ 16 ถึงสิ้นเดือนค่ะ มียอดนะคะบริโภคฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ ขึ้นมาฝั่งละ2,500,000 PV ค่ะ เป็นเงินก็ประมาณสัก 150,000 บาทประมาณนี้นะคะ แต่ละฝั่งค่ะ แต่ไม่ได้เกิดจากการที่เราซื้อสินค้านะคะ เกิดจากการที่ผู้บริโภคเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเหมือนกับตัวเราค่ะ ก็จะทำให้เราเข้าคุณสมบัติการเป็น Sales Master รับรายได้นะคะ ตามเงื่อนไขของบริษัทค่ะ และวันนี้ถ้าเราดำรงนะคุณสมบัติแบบนี้ค่ะนะในแต่ละเดือนค่ะ ทุกๆเดือนนะคะ ครบ 12 ครั้งเมื่อไหร่ เราก็จะได้ตำแหน่งที่เรียกว่า Auto Sales Master การันตีรายได้นะคะ ก็ประมาณ 60,000 บาทนะคะถึง 120,000 บาท แบบเสถียรเลยนะคะ นี่คือบันไดขั้นแรกค่ะ ถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปนะคะ เป้าหมายต่างๆนะในตำแหน่งถัดไปเราก็สามารถที่จะผ่านไปได้ค่ะ นะคะและนะคะวันนี้การที่เราเป็น Sales Master เราสามารถเป็นถ้าเราเก่งค่ะ แนะนำสินค้าเก่งขายเก่ง เราสามารถเป็น Sales Master ได้ สร้างผู้บริโภคในองค์กรค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราอยากโตแบบมั่นคง และช่วยให้คนอื่นสามารถที่จะมีรายได้ได้ด้วยนะ เราต้องทำเรียกว่าอีกหนึ่งนะคะเรื่องนะที่เราควรทำเพื่ออะไรคะ เพื่อการ Copy เลียนแบบค่ะ นั่นก็คือการทำ 8 Step นะคะ ก็คือ 8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จค่ะ เป็นระบบนะคะที่บริษัท Atomy นะทำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เปิดบริษัทมานะเพื่อให้เรานะคะ เรียนรู้ค่ะและเอาไปใช้ และพอเรามี partner ขึ้นมานะคะเขาอยากมีรายได้เหมือนเรา เราก็นำ8ขั้นตอนตรงนี้ค่ะไปแนะนำเพื่อนเราค่ะเมื่อเพื่อนนะคะสมาชิก partner ใต้สายงานเราทำเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเสถียรและก็มั่นคงค่ะและยังช่วยให้เพื่อนสามารถไปบอกต่อเพื่อนของเพื่อนอีกทีได้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้ไม้ก็ไม่ได้มาเจาะลึกนะคะในส่วนของ eight step ของเรานะคะแต่นะคะสำหรับเพื่อนใหม่ก็อาจจะเล่าให้ฟังนะคะนิดนึงว่า8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะคะมีอะไรบ้างนะคะอันที่1นะคะ เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะเรื่องของการตั้งเป้าหมายค่ะเราจะต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะคะว่าวันนี้ค่ะนะคะเราอยากเป็น Auto Sales Master ทำคุณสมบัติครบเมื่อไหร่ค่ะ นะคะและนะคะเราจะเป็น Sales Master เมื่อไหร่ และก่อนที่เราจะเป็น Sales Master ค่ะเราจะจับคู่นะคะในแต่ละ period นะคะในแต่ละสัปดาห์นี้จับคู่กี่คู่เพื่อสร้างฐานให้มั่นคงก่อนที่เราจะขึ้นเป็น Sales Master และรักษาคุณสมบัติเพื่อให้เราเป็น Auto Sales Master นะคะ และข้อที่2ค่ะสำคัญนะคะที่สุดนะคะไม่แพ้ข้อ1นั่นก็คือนะคะข้อ1จะไม่บรรลุผลสำเร็จเลยถ้าเราไม่มีข้อ2นะคะอย่าเพิ่งกระโดดไปทำข้อ3ค่ะทำข้อ2ก่อนนั่นก็คือการตัดสินใจที่แน่วแน่ค่ะนั่นก็คือนะคะเมื่อเราตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจอะโทมี่ เรานะคะต้องจัดเวลาค่ะเพื่อเรียนรู้และลงมือทำอย่างตั้งใจโดยที่ไม่วอกแวกนะคะไม่แวะไปทำนู่นทำนี่ค่ะ นะคะการทำนี่ดีไหมคะไม่ดีนะคะเรามาทำนู่นที่นี่ดีกว่านะคะเราสร้างผู้บริโภคค่ะนะคะเราจัดเวลาเข้าเรียนรู้ตามรอบประชุมของที่สปอนเซอร์แนะนำแล้วก็ที่บริษัทจัดขึ้นนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการ list รายชื่อค่ะ ถ้านึกไม่ออกบอกไม่ถูกว่าเอ๊ะจะชวนใครให้เราเอาโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะแล้วก็ list รายชื่อนะคะตามรายชื่อบริษัทโดยที่เป็นไงคะมี2แนวคิดค่ะในการ list รายชื่อนะคะนั่นก็คือ1ค่ะกฎเหล็กเลยนะคะ ห้ามคิดแทนค่ะการคิดแทนเท่ากับเราตัดโอกาสเพื่อนนะคะ2นะคะเราไปให้ไม่ใช่เราไปเอานะคะเราไปแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เพื่อน เราต้องการอะไรคะ แน่นอนค่ะลึกๆต้องการแนะนำสินค้าต้องการ PV ค่ะแต่ถ้าวันนี้นะคะถ้าเพื่อนเราใช้สกินแคร์นะคะใช้ Synergy Ampoule แล้วหน้าเปลี่ยนค่ะเพื่อนขอบคุณเราไหมคะขอบคุณเราค่ะเพื่อนย้อนวัยนะในราคาหลักพันค่ะนะคะ และถ้าเพื่อนนะคะ ประทับใจสินค้าประสบความสำเร็จมีรายได้ต่อเดือน 100,000 บาทใครที่เขาจะขอบคุณคะ ผู้ที่แนะนำค่ะ ไม่เชื่อว่าทุกท่านที่มีรายได้แต่5หลัก6หลักต่อเดือนนะคะในธุรกิจอะโทมี่นึกขอบคุณค่ะคนที่ชวนเรามาให้รู้จักกับธุรกิจอะโทมี่แม้เขาจะไม่ได้ทำธุรกิจก็ตามนะคะหลังจากเรา list รายชื่อแล้วนะเราก็ทำการเชื้อเชิญเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะทำข้อ5ค่ะนั่นก็คือการนำเสนอข้อมูลนะคะ ในการเจอลูกค้าควรจะแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์ก่อนค่ะนำเสนอข้อมูลโดยการสาธิตสินค้าด้วยนะคะเพื่อให้เพื่อนเราได้ลองค่ะ นะเมื่อเพื่อนลองเสร็จนะเราต้องพยายามนะให้เพื่อนตัดสินใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์กลับไปใช้ค่ะไม่ใช่เพราะ PV นะคะแต่เพราะเพื่อให้เพื่อนนะคะได้มีโอกาสได้ลองใช้สินค้า นะคะถ้าเพื่อนไม่ได้ลองใช้สินค้าต่อให้เราพูดดีแค่ไหนค่ะเพื่อนก็จะหาความประทับใจไม่ได้ พอเพื่อนนะคะซื้อสินค้ากลับไปแล้วแน่นอนค่ะนะเราจะต้องทำข้อ 6 นั่นก็คือการติดตามภายใน 48 ชั่วโมงค่ะนะเพื่อที่ว่าบางครั้งเพื่อนบางคนไม่ทราบมีใครเคยเจอเหมือนไม้ไหมคะใช้ผิดวิธีนะคะหรือปริมาณใช้น้อยบางทีก็ใช้มากเกินไปนะฉะนั้นเพื่อนใหม่ไม่ทราบค่ะเราต้องทำการติดตามนะดูการใช้ว่าใช้ถูกต้องหรือเปล่าหรือเขาอาจจะ มีความรู้สึกอะไรที่ไม่อยากใช้หรือเปล่านะอาจจะยังไม่เปิดใช้แบบนี้ค่ะยังอยู่ในรถนะคะการติดตามทำให้เพื่อนเรานะเกิดความเกรงใจที่จะหยิบมาใช้ค่ะ และนะคะเราก็ทำหน้าที่ในการที่จะ ให้คำปรึกษาค่ะกรณีที่เพื่อนใช้ อาจจะต้องการนะคะข้อมูลเพิ่มเติมนะคะต้องกินกี่เม็ดนะคะทานกี่เวลานะคะหรือสกินแคร์ใช้ช่วงไหนบ้างนะคะและนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือการโคลนนิ่งนะคะข้อ8นะคะก็คือการที่เราเนี่ยให้เพื่อนเราค่ะเป็นเหมือนเราก็คือรักผลิตภัณฑ์ของเราค่ะนะคะรักผลิตภัณฑ์นะแล้วก็เป็น auto consumer นะคะเป็นลูกค้าประจำเพื่ออะไรคะ เมื่อเขาเป็นลูกค้าประจำเสร็จเราก็จะสามารถที่จะ up level เขาค่ะนะคะเชิญให้เขามาเป็นนักธุรกิจได้ ถ้าวันนี้ เรานะคะชวนคนที่ไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์มาเป็นนักธุรกิจ เชื่อได้เลยว่า ทุกคนสนใจค่ะเพราะยิ่งเจอวิกฤตโควิดแบบนี้อยากหาอะไรทำเพิ่มแต่นะคะประจากประสบการณ์นะคะคนที่มาด้วยธุรกิจสุดท้ายนะคะก็จะนิ่งแล้วก็ไม่เกิด เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจหรือความเชื่อนะคะในการที่เขาจะประสบความสำเร็จก็ทำให้เขาเดินจากเราไปค่ะฉะนั้นการที่เราได้คุยกับเขาเราก็จะเรียกว่าอาจจะตัดไม้ทำลายป่านะคะเสียรายชื่อแล้วก็เสียเวลาด้วยนะคะทั้งเสียเวลาเพื่อนเราด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยค่ะแต่ถ้าวันนี้เพื่อนรักสินค้าแล้วค่ะนะคะเราก็จะสามารถที่จะ up level ให้เขาเป็นนักธุรกิจได้ ถ้าเราเป็น auto sales ค่ะ ออโต้เซลล์มาสเตอร์ที่มีนะคะ partner ที่เป็นนักธุรกิจใต้องค์กรค่ะจะทำให้เราผ่อนแรงนะคะแล้วก็ทำงานเรียกว่าทำงานเป็นระบบค่ะแต่ถ้าวันนี้ใต้สายงานเรามีแต่ผู้บริโภคหมดเลยนึกภาพนะคะว่าเราเป็น ออโต้เซลล์มาสเตอร์ที่มีแต่ผู้บริโภคนะคะประมาณฝั่งละ100 ท่านแบบนี้100 ครอบครัวเป็นไงคะเราดูแลเองไหวไหมคะก็อาจจะไม่ไหวนะเหนื่อยนะแล้วโตต่อในธุรกิจค่อนข้างลำบาก แต่ถ้าวันนี้เรามี partner ที่เป็นนักธุรกิจด้วยนะคะก็จะทำให้เราเติบโตนะคะโดยที่มีเพื่อนเราได้ช่วยดูแลผู้บริโภคด้วยค่ะนะก็จะทำให้เราขึ้นตำแหน่งในระดับถัดๆไปได้ด้วยนะคะ และนะคะสิ่งที่ เราจะออกไปทำ A-Step ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีคุณภาพได้เกิดผลลัพธ์ที่ดีค่ะนะเราจะต้องมีทักษะนะคะและความรู้นะคะก่อนที่เราจะไปพบลูกค้าค่ะ วันนี้ไม้ก็จะ มานะเรียกว่าจากประสบการณ์ตัวเองค่ะ ในการที่เราจะพัฒนาเพื่อนเรานะคะผู้บริโภคเราหรือ partner เราเนี่ยให้เติบโตนะในแต่ละเขาเรียกว่า step ของการเป็นผู้นำนะก็ เราควรจะมีทักษะนะคะก็ยัง part ของการที่ part แรกเราไปพบ ลูกค้าค่ะ ในการที่เราออกไปพบลูกค้าเพื่ออะไรคะ เพื่อหาผู้บริโภคก่อนนะในการที่เราบริโภคสินค้านะคะมีคะแนนส่วนตัว 700,000 PV ตรงนี้ค่ะเกิดการซื้อกินซื้อใช้ประทับใจแล้วก็นำสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยไปแนะนำเพื่อนนะคะระหว่างที่เราไปแนะนำเพื่อนค่ะเราต้องมีความรู้หรือทักษะอะไรบ้าง นะคะ แน่ๆเลยนะคะก็คือหนึ่งในเรื่องของบริษัทค่ะเอ๊ะทำไมเราต้องรู้เรื่องของบริษัทด้วยเวลาไปพบลูกค้าเราไม่พูดถึงบริษัท ได้ไหมพูดแต่เรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ให้เพื่อนซื้อสินค้าให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราจะ แนะนำให้เพื่อนใช้สินค้าด้วยราคาแล้วก็ผลลัพธ์ที่เราสาธิตอะค่ะเชื่อได้เลยว่าเราอาจจะใช้เวลาสัก 2-3 นาทีเราสามารถที่จะทำให้เพื่อนเราค่ะตัดสินใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ได้ แต่ถ้าเราอยากให้เพื่อนเรารักสินค้าเหมือนเราค่ะแล้วก็ ซื้อซ้ำและเป็นลูกค้าไปตลอดชีวิตเราจะต้องมีความรู้เรื่องของบริษัทเพื่อให้เพื่อนมั่นใจว่านะคะใครคือผู้ผลิตนะคะให้เพื่อนมั่นใจคุณภาพว่าปลอดภัยขนาดไหนแค่ไหน นะคะและนะคะเมื่อเพื่อนได้ลองนะคะจากการที่เราสาธิตเราจะต้องมีความรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์ค่ะนะอันดับแรกก็คือบริษัทนะสองก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ เราจะต้องมีข้อมูลของผลิตภัณฑ์และรู้วิธีการสาธิตผลิตภัณฑ์ค่ะ วันนี้เราไปแนะนำสมมุติว่า Evening Care for Set ค่ะเราไปแนะนำเพื่อน แล้วเราไม่ได้สาธิตให้เพื่อนนะเราแค่นะอุ๊ยมันดีนะคะเนี่ย4ตัวนี้นะแค่ 1,080 บาทเป็นไงคะเพื่อนตกใจในราคาเพื่อนซื้อไปนะก็อาจจะซื้อในเซตแรกค่ะหลังจากนั้นก็อาจจะไม่ได้ซื้อต่อเนื่องแต่ถ้าวันนี้เราให้ข้อมูลค่ะถึงที่มาที่ไปว่าทำไมถึงเห็นผล ในครั้งแรกที่ใช้นะคะแล้วสาธิตให้เขาเห็นความแตกต่างระหว่างซ้ายขวาเป็นไงคะ เพื่อนก็จะประทับใจและก็จะเป็นลูกค้าประจำของเราไปตลอดชีวิตค่ะ เราต้องสาธิตสินค้าเป็นนะคะอาหารเสริมนะคะควรกินนะคะ เวลาไหนกี่เม็ดนะเราก็ต้องให้ข้อมูลกับลูกค้านะคะและเมื่อลูกค้านะคะนี่คือกลุ่มของลูกค้าค่ะ แล้วถ้าเรานะคะ ไปเปิดใจนักธุรกิจล่ะคะทักษะอะไรที่เราควรมีนะคะ เวลาไปพบนักธุรกิจค่ะที่เราอยากให้เขา up level จากเป็นผู้บริโภคมาเป็นนักธุรกิจ เราจะต้องมีความรู้นะคะในเรื่องของ Wide Network นะคะรู้แล้วเราต้องรู้จักวิธีการถ่ายทอดให้เขามองเห็นนะคะว่า Active Income คืออะไร Passive Income คืออะไร บางท่านนะเคยทำธุรกิจเครือข่ายก็อาจจะ ทราบนะคะแต่ถ้าลูกค้าเราไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายเราจะต้องเข้าใจคำว่า Wide Network ด้วยค่ะและเราต้องเข้าใจนะวิธีการถ่ายทอดเปิดใจให้เพื่อนเราเนี่ย เขามีรายได้6หลักต่อเดือนในงานประจำเอ๊ะทำไมฉันต้องมาทำธุรกิจเครือข่ายเราต้องเปิดมุมมองให้เป็นนะคะ ซึ่งถ้าใครคิดว่าเอ๊ะไม่รู้จะพูดยังไงนะลองกลับไปดูคลิปนะคะใน search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะคะหรือว่าเป็นคลิปนิทานท่อส่งน้ำก็จะเป็นให้มุมมองในเรื่องของ Wide Network ได้ค่ะนะและเรื่องที่2นะคะก็คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เลยค่ะแล้วก็ฝึกการถ่ายทอดนั่นก็คือ Why ATOMY ค่ะ นะคะว่าวันนี้บริษัท ATOMY เป็นใครมาจากไหนนะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่ไหนนะคะย้ายสาขาไปกี่ประเทศแล้วนะเป็นข้อมูลของบริษัทนะข้อมูลของผลิตภัณฑ์เชิงลึกค่ะว่าวันนี้นะคะที่มาที่ไปของ Absolute Quality Absolute Price คืออะไร นะทำไมเราถึงเอาสินค้าคุณภาพดีมาขายในราคาที่เอื้อมถึงได้ทำไมราคาไม่สูงเหมือนเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะเราต้องให้ที่มาที่ไปกับนักธุรกิจได้นะคะให้มุมมองเขาได้ค่ะและเราต้องพูดแผนธุรกิจเป็นเราต้องเข้าใจแผนธุรกิจว่านะคะแผน ATOMY ให้ Passive Income เราได้ยังไงมีข้อโต้แย้งข้อสงสัยอะไรเราสามารถที่จะเคลียร์ได้นะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้เราหาได้ที่ไหนคะ เรียนรู้ได้ที่ไหนคะ วันนี้นะคะเราก็เรียนรู้ได้นะคะใน part ของการแนะนำบริษัทนะงาน Success Academy ค่ะงาน One Day Seminar นะคะหรือถ้าใครเข้าประชุมนะคะไม่ทันค่ะสามารถกลับไปดูที่ Channel ATOMY ค่ะเรามีนะคะข้อมูลต่างๆนะคะทั้งหมดค่ะที่ไม้ได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะอยู่ใน Channel ATOMY ค่ะ เห็นไหมคะว่า ATOMY นะคะสร้างระบบให้เราประสบความสำเร็จได้ มีใครนะคะคิดว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ถ้ามีระบบรองรับแบบนี้ ขอหัวใจรัวๆเลยค่ะ ใครนะคะส่งหัวใจมาขอให้เป็น ออโต้เซลล์ มาสเตอร์ นะคะภายใน1ปีนะคะนับจากวันนี้เลยนะคะเราเล่นของกันค่ะวันนี้ ข้อที่3ค่ะสำคัญมากคือในเรื่องของการติดตามเวลาเราจะติดตามนะคะ ให้เพื่อนเราเป็นนักธุรกิจพอเราไปเปิดใจแล้วหลายๆคนค่ะ ตอนไปคุยเขาอยากทำกับเราแต่พอเรากลับมาแล้วเอ๊ะไม่รู้จะติดตามยังไงนะคะบางทีพอได้คุยธุรกิจแล้ว โทรไม่รับสายไลน์ไม่ตอบไม่ทราบมีใครเคยเจอไหมคะ ไม้เจอบ่อยค่ะบางทีเป็นเพื่อนกันแบบนี้ค่ะก็อาจจะทำบางครั้งอ่ะการทำธุรกิจเครือข่ายทำให้เราเสียเพื่อนแบบนี้นะคะอาจจะเกิดจากการที่เราเองนะคะติดตามไม่เป็นนะคะฉะนั้นการติดตามเนี่ยเราจะต้องมีทักษะนะคะ ทักษะที่เราจะใช้ในการติดตามเพื่อนใหม่นะคะก็คือสำหรับไม้นะคะสำคัญมากนะคะในการที่เราจะต้องเป็นและก็สอน partner ของเราให้เป็นเหมือนเรานั่นก็คือหลักการการโปรโมทค่ะ นะโปรโมทอะไรนะคะ จะมี3เรื่องใหญ่ๆค่ะที่เราควรจะโปรโมทให้เป็นนะคะนั่นก็คือโปรโมทผลิตภัณฑ์ค่ะนะคะเป็นการโปรโมทสินค้าโปรโมทยังไงนะให้เพื่อนอยากซื้อทันทีนะคะแล้วกลับไปปุ๊บต้องได้ลองแบบนี้ค่ะรอไม่ได้ละอยากสวยตอนนี้อยากสุขภาพดีตอนนี้เราจะโปรโมทยังไงนะโปรโมทคนค่ะเอ๊ะทำไมเราต้องโปรโมทคนเป็นนะ ถ้าเราโปรโมทคนเป็นค่ะเราจะชวนคนเข้าไปฟังคลิปต่างๆได้ นะคะเรานะคะโปรโมทระบบค่ะ โปรโมทระบบให้เป็นถ้าเราโปรโมทระบบเป็นค่ะเราจะใช้ระบบเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้เพื่อนเรานะคะเข้าไปดูระบบในแต่ละอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น One Day Seminar Success Academy ไม่ว่าของไทยหรือของเกาหลีค่ะหรือเข้าไปดูใน Channel นะคะเราต้องฝึกการโปรโมทเพราะคนใหม่เขาทราบไหมคะว่าเขาต้องดูอะไรที่ไหนบ้างไม่ทราบค่ะนะคะ และอีก2เรื่องค่ะที่เราควรเข้าใจและสามารถถ่ายทอดได้ค่ะ นั่นก็คือ 8 Step และ 8 Core ค่ะ เขาบอกว่านะคะวันนี้นะคะ สำเร็จได้ถ้าถ่ายทอดเป็นค่ะ ถ้าเราสามารถเรียนรู้นะคะและนำไปเลียนแบบ และสามารถถ่ายทอดบอกต่อได้เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ Atomy ได้อย่างมั่นคงและสามารถที่จะส่งต่อให้ partner ทำตามเราค่ะและประสบความสำเร็จเหมือนเรานั่นก็คือความยั่งยืนของเราและนั่นก็คือ passive income ของตัวเราและของ partner เราที่จะมีรายได้นะคะ 60,000 บาทถึง 120,000 บาทได้อย่างเสถียรนะคะในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ไม้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านค่ะผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันและประสบความสำเร็จในธุรกิจ Atomy และเป็น ออโต้เซลล์ มาสเตอร์ ทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ